คุณผู้ชมค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวของคุณแม่สุดสตรองอย่างแม่โบแวนด้ากันบ้างนะคะเพิ่งจะผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดของเธอมาเธอก็เลยถือโอกาสดีวันพิเศษวันนี้แหละค่ะทำบุญให้กับสามีผู้ล่วงลับค่ะ เป็นคุณแม่ที่สตรองมากจริงๆนะคะแล้วก็เธอออกมาเผยพร้อมทั้งน้ำตาเลยว่ายังคงคิดถึงปอทฤษฎีแล้วก็รู้สึกเหงาค่ะที่ในปีนี้นะคะไม่ได้ยินเสียงอวยพรวันเกิดจากสามีเป็นคนแรกเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะคะแต่ก็ยังคงมีโมเมนต์แห่งความสุขให้กลับมายิ้มได้อีกครั้งจากนี้แหละค่ะลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องมะลินะคะที่งานนี้น้องมะลิขอทำเซอร์ไพรส์คุณแม่ด้วยนะจ๊ะร้องเพลง Happy Birthday ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นพิเศษแล้วก็เป็นกำลังใจสำคัญของเธอเลยล่ะค่ะ
ก็ทำบุญให้พี่ปอค่ะ ก็ทุกปีก็จริงๆที่ผ่านมา ก็จะมีมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ ตอนที่พี่ปอก็อยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่พิเศษก็คือ ก็จะได้ยินเสียงเขา ตอนเช้าก่อนทุกคนว่า Happy Birthday นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ปีนี้ก็ ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร ก็เหงาเหงา แต่ก็ไม่เป็นไรก็ปีนี้ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดก็คงจะเป็นรอยยิ้มแรกที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็เจอ ก็ไปทำบุญให้เขาบอกว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้เขาอยู่ที่ที่สวยงามที่สุด
มะลิมีร้องเพลง Happy Birthday ให้แม่
มีก็ตื่นขึ้นมาพอเขาอาบน้ำแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วพี่ปูเขาก็เดินมาเขาก็แบบ เขาก็ยืนร้องเพลง Happy Birthday to you อะไรอย่างเงี้ยงั้นก็คงเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่สุดแล้วว่าค่ะ
พี่ออโต้มีอะไรพิเศษให้พี่โบไหมคะ
ก็วาดรูปให้แล้วก็ถ่ายส่งมาทางไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รักแม่โบเด้ออะไรของเขาตามเรื่อง
น้องมะลิก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคุณพ่อปอนะคะที่อวยพรวันเกิดให้กับแม่โบในปีนี้นะซึ่งคุณแม่บอกเลยว่าน้องมะลิเนี่ยแหละคือของขวัญที่พิเศษที่สุดสำหรับปีนี้แล้วยังไงก็ขอให้คุณแม่สู้ๆนะคะเข้มแข็งนะคะส่วนเรื่องธุรกิจแผ่นน้ำหอมลายน้องมะลิค่ะซึ่งก็เป็นธุรกิจแรกของครอบครัวเลยนะคะแม่โบแวนด้าเขาเผยว่าตอนนี้เนี่ยขายดีมากแล้วก็กำลังเร่งการผลิตให้ทันกับออเดอร์ด้วยนะคะพร้อมทั้งขอบคุณแฟนคลับพี่จ๋าทั้งหลายค่ะที่เอ็นดูน้องมะลิซึ่งเร็วๆนี้นะคะมี plan จะผลิตคอลเลกชันใหม่ออกมาให้ได้สะสมกันอีกด้วยนะจ๊ะ
ที่โบวางแผนก็คือจะเป็นซีรีส์ออกมา คือ 4 แบบ 4 ตัวเนี่ยก็คือจะ หมดแล้วหมดเลยอะค่ะ จะไม่ทำต่อ แล้วก็ อีกแบบอีกซีรีส์หน้าเนี่ยก็ติดต่อ อาจารย์ที่วาดรูปให้กับน้องรูปแรกไว้แล้ว อยากให้ซื้อแผ่นน้ำหอมไปแล้ว พอน้ำหอมมันหมดหอมแล้ว แต่มันก็ยังมีคุณค่าเหมือนกับซื้อรูปภาพรูปมะลิอะแล้วก็ได้ไปเก็บเป็นคอลเลกชันด้วย
ฝากไปถึงแฟนคลับพี่จ๋าทั้งหลายนะคะถ้าจะอุดหนุนแม่โบแวนด้าหรือว่าน้องมะลิเนี่ยให้ตรวจสอบดีๆคือเดี๋ยวนี้เนี่ยมิจฉาชีพเยอะมากนะคะแล้วก็เพจปลอมเยอะมากมีการแบบแอบขายแล้วก็อ้างถึงชื่อแม่โบอ้างถึงชื่อน้องมะลิกันเยอะมากเลยตรวจสอบความถูกต้องกันดีๆนะคะ
ใช่ อืม ใช่แล้วค่ะต้องระวังด้วยเนาะเดี๋ยวไปซื้อของปลอมมาอีกโดนจับไปอีกซวยอีกนะคุณคะ <laughs>
เออ <chuckles>